ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามยิงปืนกองร้อยตชด236 นะครับ วันนี้มีปืนมานำเสนอหนึ่งกระบอกเป็นรุ่นพิเศษ เป็น Colt นะครับ Colt Python ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่บริษัทโคอเมริกาจะขาย ลิขสิทธิ์ให้ CZ นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่ทีมงานส่งมา ให้ทดลองยิงดูนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพว่า ผลจะเป็นยังไงนะครับ ใช้ลูกกระสุน 357 นะครับ ขอแค่ 3 ลูกพอ Colt Python นะครับ เป็นโม่ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ซึ่งต่างจากสมิธสมิธจะหมุนทวนเข็มนะครับ ตัวนี้ หาได้น้อยมากนะครับ เรามาดูว่า จะเป็นยังไง จะยิงเป้า หนึ่งแนวยาวนะครับ ขออนุญาตยิงนะครับ ก็ ถือว่ามันเป็น คุณลักษณะของ 357 นะครับ จะขี่ฟรีหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองยิงแบบ double อีก 2 นัดนะครับ เป็น B action 2 นัดนะครับ เป้าเดิมนะครับ 2 นัด ถือว่า นุ่มนวลนะครับ นุ่มนวลนุ่มนวล และให้ feeling ของกระสุน 357 อย่างชัดเจน ยังไงก็ฝากติดตามเพจพวกเราด้วยและกลุ่มพวกเรานะครับ นักกีฬา เป็นสมาชิกชมรมยิงปืนของกองร้อยตชด236 จังหวัดนครพนม เดี๋ยวฝากคลิปนี้ไว้ เพียงเท่านี้ติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ